โอ้ถามว่าทำสีไหมทำสีครับทำทั้งคันเลยด้วยเห็นไหมฮะพรมไม่เปื้อนนะครับค่าราคาสวยมากเลยนะครับไม่มีรอยเจิมลืมบอกราคา บอกราคากันหน่อยบอกราคากัน สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามเป็นต่อออโต้นะครับนะห่างหายจากการรีวิวรถ โฟร์ wheel มาสักพักหนึ่งนะครับวันนี้ผมได้มาอีกคันหนึ่งหลายท่านถามเข้ามานะครับว่าหา isuzu หรือว่า โตโยต้าที่เป็น โฟร์ wheel มาให้หน่อยนะครับผมก็ต้องบอกว่ามันหายากนะถ้าเป็นรถปีต่ำๆสภาพสวยๆนะครับคือถามว่ามีไหมมันก็มีแหละนะครับแต่ผมซื้อไม่ได้ถ้าไม่สวย <laughs> คันนี้ผมได้มาอีกคันหนึ่งนะครับเป็น isuzu Dragon Eye นะครับเป็น Dragon Power โฉมสุดท้ายไมล์ขาวนะครับปี สองพันหนึ่ง จริงๆมันก็ สองพันหนึ่ง สองพันสอง อะฮะโฉมสุดท้ายละ สองพันสาม ก็เป็น D-Max ตัวแรกไปแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นโฉมที่ยอดนิยมแล้วก็ค่อนข้างที่จะอมตะอยู่พอสมควรนะครับสำหรับรูปลักษณ์หน้าตาของ Dragon Eye Dragon Power รุ่นนี้นะครับสวยนะผมมองว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่ ผมชอบนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ได้มาคันหนึ่งเป็นสีน้ำเงินนะครับคันนั้นก็สวยเลยนะครับแต่คันนี้ออกแนวเดิมๆนะคันนั้นก็จะยกสูงแล้วก็ใส่ยางใหม่อะไรประมาณนี้นะครับแต่คันนี้สีสวยด้วยนะครับแล้วก็เรียกว่าเก็บงานมาทั้งคันแหละนะครับอายุขนาดนี้ถามว่าทำสีไหมทำสีครับทำทั้งคันเลยด้วย <laughs> นะครับถ้าบอกไม่ทำเลยนี่ไม่ไม่น่าใช่แล้วนะครับโอเคบ่นมาเยอะก็มาดูรถกันหน่อยนะครับเรื่องของหน้าตารูปทรงอย่างที่บอกไปสวยงามมากนะครับ แอล เอส Rodeo อ่าไม่ใช่ Highlander เป็น แอล เอส Rodeo เนี่ยนะครับหน้าตากระจังหน้าเขาจะเป็นแบบนี้นะครับหลายท่านเอาไปใส่ในตัวเตี้ยนะครับสวยเลยมาดูด้านข้างกันหน่อยครับแน่นอนฮะสำหรับรุ่น Top โฟร์ Wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อ แอล เอส ต้องเป็นเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี นะครับ สามพัน ซีซี เทอร์โบรุ่นนี้ถือว่าทน <laughs> ทนแล้วก็เขาเรียกว่าประหยัดน้ำมันด้วยนะครับยุคนั้นก็ถือว่าเครื่องนี้เป็นบล็อกที่ยาวนานสำหรับ isuzu อยู่พอสมควรนะครับฝาทองรุ่นนี้มังกรทองนะครับดีเลยยางใหม่นะยางสวยเลยครับตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้ยาวๆนี้ก็จะเงียบๆยางเงียบๆไม่เหมือนคันสีน้ำเงินที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้อันนั้นลายจะเป็น mud terrain นะครับการใช้งานก็จะแตกต่างกันนะตัวนี้ก็เน้นใช้ในเมืองได้นะครับทั่วไปได้แล้วก็ลุยได้บ้างนิดหน่อยนะครับแม็กนะฮะเดิมโรงงานมีฝาครอบนี่ <laughs> อันนี้หายากหน่อยนะครับฝาครอบของ isuzu นะครับอันนี้ก็จริงๆก็ไม่ตรงรุ่นหรอกนะครับแต่มีมาให้ก็ถือว่าเรียบร้อยอยู่พอสมควรนะครับตัวบอดี้เดิมๆนะครับยังไม่ได้ติดกันทรงกันสาดติดสติกเกอร์อะไรที่มัน รกๆนั่นนะครับด้านหลังก็จะมีนี่ Dragon Power มังกรทองนะครับ Dragon Eye นะครับสมัยนั้นผมเรียกว่าเป็นดราก้อนบอลสีทอง <laughs> นะครับสวยงามเห็นไหมอีซูแต่ไม่มีกันชนท้ายนะครับใส่เพิ่มเติมก็เดี๋ยวหาให้นะครับแต่ว่าผมว่าถ้ารถสูงๆ โฟร์ wheel ท้ายสั้นๆแบบนี้สวยนะครับ สามพัน เทอร์โบ เดี๋ยวไว้อะเดี๋ยวไปดูภายในกันหน่อยนะครับเดี๋ยวไปดูภายในหน่อย อ่านี่ฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูสองฝั่งเลย ถือว่าสวยงามเรียบร้อยนะครับเห็นไหมฮะชิ้นงานดีเลยนะด้านหลังนั่งสบายนะนั่งค่อนข้างที่จะกว้างอยู่พอสมควรสำหรับ isuzu นะครับกระจกไฟฟ้านะครับแผงประตูสวยงาม โอ้ใช้ได้ใช้ได้คันนี้สวยเลยนะนะแต่ฝั่งนี้ด้วยนะครับ แผงประตูสวยเลยนะครับนี่ฮะมีสติ๊กเกอร์อะไรต่างๆยังอยู่ครบนะฮะ เออนี่ฮะแผงประตูสวยนะอันนี้ใช้ได้อะเบาะมาดูเบาะหน่อย เบาะถือว่าเก็บงานมาเรียบร้อยนะครับเก็บปีกเบาะมาเรียบร้อย นาเย็บมาสวยงามเลย ชิ้นงานใช้ได้ อะ ไปขยับนิดนึง อ่ะขออนุญาตขึ้นนั่งแล้วกัน นะครับพวงมาลัยสวยสมเลขไมล์นะครับไมล์อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น กิโลนะครับนี่ฮะที่บอกว่าเป็นไมล์ขาวนะครับไมล์ขาวก็เป็นโฉมสุดท้ายที่บอกไปเป็น Dragon Power ตัวสุดท้ายอ่ะคันนี้มีแอบมีลายไม้ด้วยนะครับมีลายไม้มาให้ด้วยนะครับจริงๆถ้าเดิมๆเลยคือจะไม่เป็นลายไม้แบบนี้นะครับอันนี้เจ้าของเดิมไปอัปเกรดมา นี่ครับในส่วนของคอนโซลกลาง คือพยายามพาดูรายละเอียดนะครับเผื่อท่านที่ดูผ่านทาง Facebook YouTube อะไรต่างๆนะครับอยากดูรายละเอียดว่าเออถ่ายให้ดูรายละเอียดหน่อยนะครับนี่ฮะหัวเกียร์สมบูรณ์นะครับ บูชคันเกียร์ยังแน่นอยู่นะครับไม่ก๊อกแก๊กนะครับ เกียร์ โฟร์ wheel อยู่ฝั่งนี้นะครับนี่คอนโซลสวยเลย พรมสวยนะครับเห็นไหมฮะพรมไม่เปื้อนนะครับ พวกพรมพวก ที่เป็นกำมะหยี่เป็นผ้าแบบนี้นะครับเวลาที่ไปลุยจริงๆอ่ะโดน ฝุ่นโดนอะไรต่างๆซักออกยากมากนะครับที่เก็บของนะครับโอ้โหยังแน่นๆอยู่เลยนะครับที่สมัยนั้นก็จะเป็นที่เขี่ยบุหรี่นะแต่เอาไว้เก็บเหรียญแล้วกันนะครับตัวเสียบ จุดบุหรี่ยังอยู่นะฮะโอ้โห <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ประมาณนี้คอนโซลด้านหน้าสวยงามนะครับไฟสองแผนที่ติดนะครับสมัยนั้นก็จะลีๆแบบนี้แหละนะครับโอ้ผ้าหลังคาสวยมากเออ โอ้นี่ให้ถ่ายถ่ายให้ดูหน่อย เนี่ยผ้าหลังคาสวยมากเลยนะครับไม่มีรอยเจิมรอยอักขระยันอะไรต่างๆนะฮะถือว่าเนี่ยสวยเลยโอ้โหรถใหม่ๆบางค่ายบางคันยัง ยังยังอายเลยนะเนี่ยเนี่ยฮะโอ้โห แผ่น กันแดดแผงกันแดดอะไรต่างๆนี่สวยเลย ไม่มีหลบซ่อนข้างในนะนี่เปิดให้ดูนะไม่มีรอยเจิมซ่อนข้างในนะครับ โอ้โหใช้ได้ใช้ได้ อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเออไม่สตาร์ทให้ดูเลยเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทนิดหนึ่งนะครับ อ่า สวยงามเลยนะเนี่ย โอ้ ชึ่งเลยนะ ใช้ได้ครับรอบนิ่ง โอ้เครื่อง สามพัน ดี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  เออนะถือว่าโอเคเลยนะครับผมผมผมมองว่าผมเคยขับ isuzu มาหลายคันนะครับก็พอจะทราบในเรื่องของอารมณ์ของเครื่องยนต์ประมาณหนึ่งนะฮะท่านฟังจากวิทยุอาจไอจะฟังจากไมค์อาจจะไม่ทางแต่โทรศัพท์อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่อันนี้แผงตัวนี้เปลี่ยนมาให้แล้วนะจริงๆมันก็จะกรอบจะแตกแต่ตัวนี้เปลี่ยนมาให้เลย เออสวยนะแผงประตูก็สวยงามอยู่ มา เก็บงานมาขนาดนี้ละ มาดูห้องเครื่องกันหน่อยเป็นยังไงบ้างสำหรับดราก้อนปี สองพันหนึ่ง โอ้โห แน่นอนครับ เครื่องจะเต็มๆอย่างนี้แน่นอนนะครับสำหรับ isuzu สามพัน เทอร์โบเป็นเครื่องยนต์ที่ต้องบอกว่าทนทานนะฮะประหยัดน้ำมัน ซ่อมง่ายนะช่างทั่วไปซ่อมได้นะครับ อันเนี้ยน่าเล่นน่าเล่น เพราะเวลาเราเอาไปแต่งหรือเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะง่าย แล้วก็ไม่ไม่ ไม่เสียดายรถ <laughs> ต้องบอกอย่างนี้นะครับอ่ะ คานหน้าต่างๆนะครับเพจ อีซูเพจอยู่ด้านหน้าอย่างนี้เพจเดิมครับไม่แกะครับรีเวทเดิมนะ โอ้โหสวยงามนะ แบตใหม่ Panasonic เนี่ยสติกเกอร์แผ่นกันความร้อนอันนี้เดิมนะครับ ถ้าอยากให้สวยก็ไป เปลี่ยนใหม่ก็ได้ <laughs> ครับแต่แน่นอนก็คือนี่ครับเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยนะนี่อันนี้ใหม่นะครับใหม่ อันนี้ก็ใหม่นี่อันนี้ของใหม่นะครับนี่ผมดูได้เลยนี่ใหม่หมดเลย สวยงามครับอ่ะ <laughs> มาว่ากันเรื่องราคากันดีกว่าครับสำหรับใครที่หาอยู่ใครที่อยากสะสมใครที่มี plan ว่าอยากจะแคมปิ้งโดยที่ใช้รถเป็นรถบ้านได้ด้วยนะครับนี่ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่หายากด้วยนะครับคลิปก่อนผมไป อ่าเขาเรียกว่าอะไรเปรียบเทียบกับพระสมเด็จมานะครับหลายท่านก็รู้สึกจะมาม่าผมนิดนึงนะครับว่าเอ๊ะพระสมเด็จอะไรจอดเต็มเต็นท์เลยผมก็ต้องบอกว่าจอดเต็มเต็นท์ก็เยอะครับแต่สวยๆมันมีน้อยเพราะว่ารถมันมีน้อยรถในตลาดมันไม่เยอะนะครับสำหรับโฟร์วินก็ต้องบอกว่าสมัยนั้นนะคนเงิน แปดเก้า แสนซื้อครับผ่อนแล้วก็ตกล้านกว่าบาทเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับแล้วก็ ด้วยความที่เป็นโฟร์วินหลังจากนั้นมาเขาเอามาแต่งเยอะไงแล้วก็เดิมๆมันก็จะหายากนะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวฝากเบอร์โทรนะศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หนึ่ง สี่ เก้า เก้า สี่ ลืมบอกราคา บอกราคากันหน่อยบอกราคากันหน่อยสวยๆเดิมๆอย่างนี้เก็บงานมาให้เรียบร้อยนะครับราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทใครที่บอกโอ้ราคามันยังตึงอยู่นะผมก็อยากให้ดูว่าเก็บมาให้หมดแล้วแบบนี้กับท่านเอาไปเก็บเองก็ลองดูว่าอันไหนที่ซื้อถูกๆแล้วไปเก็บเองกับซื้อที่มันพร้อมใช้มันก็จะราคาแตกต่างกันนะครับโอเคฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับคันนี้วันนี้ผมเป็นต่อขออนุญาตลาไปก่อนช่วงนี้มี โฟร์ wheel เข้ามาใหม่หลายคันนะครับขออนุญาตรีวิวทีที ให้ดูเลยนะครับว่ามีรถคันไหนเข้ามาบ้างนะครับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนมีรถอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวพามาชมทีวันนี้สวัสดีครับ